สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยพบกับช่องเด็กคิดปาร์ตี้วันนี้เด็กคิดปาร์ตี้จะมาฝึกเรียนออนไลน์ในวิชาภาษาไทยกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย อันดับแรกเราต้องกดไปที่ Google พิมพ์คำว่าผู้ชายภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเราก็สามารถเรียนได้เลย ผู้ชาย แล้วก็จะขึ้นผู้ชายภาษาอังกฤษเลยนะ กดไปที่ทั้งหมด ตรงข้างบนและ ตรงข้างบนซ้ายนะ แล้วก็เราก็พิมพ์คำแปลได้แล้ว เราจะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะ F R R Hello ก่อน Hello Hello friend นะครับ Hello friend X M N D
สวัสดีเพื่อน
โอเค แค่นี้ก็ง่ายนะครับ มาต่อไป buy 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 อะไรดี โอเค buy kid ซื้อเด็กนะ ซื้ออะไรดีอ่ะ โอเค ซื้อรถของเล่นแล้วกัน car toy toy car เหรอ โอเค toy car เนาะ
ซื้อรถของเล่น
โอเค
Buy toy car.
เก่งมาก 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 ต่อไป เราจะพิมพ์ว่าอะไรดี พิมพ์ว่า my name my name อีกแล้วกันนะ
ฉันชื่อ IKK
My name IKK.
อีกตั้งหากไม่ใช่ KK เออ Google เนี่ยบ้าไปแล้ว บ้าบอมากพิมพ์ว่า3
3
3เราจะเพิ่มคำแปลไปด้วยนะ33 33ชานม
33ชานม
33 milk tea.
โอเคเราพิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วกันนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมติดตามช่องนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพ ใส่แมสด้วยเวลาไปไหนมาไหนนะครับ สวัสดีครับ โอเคถ่ายสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยพบกับช่องเด็กคิดปาร์ตี้วันนี้เด็กคิดปาร์ตี้จะมาฝึกเรียนออนไลน์วิชาพม่านะครับ เป็นครั้งแรกที่เราได้เรียนวิชาพม่านะครับ เราจะพิมพ์ว่าอะไรดี เราต้องเอาอันนี้เป็นพม่านะ เดี๋ยวพิมพ์ก่อน พม่า โอเค ใช่เลย เราจะพิมพ์ว่า คุณ คือ ใคร เราคือพ่อ
မင်းကဘယ်သူလဲငါကမင်းအဖေ။
คุณคือใครเราคือพ่อ
โอเคเราจะพิมพ์ว่าอะไรดี สวัสดีครับพ่อ แล้วกันนะครับ
ဟယ်လိုအဖေ။
สวัสดีครับพ่อ
พิมพ์ว่าอะไรดี ฮัลโหล เกเรจังนะ คือใคร โอเค คือ เธอและกัน เราจะลองมาฟัง
မင်္ဂလာ ပါမင်းဘယ်သူလဲ။
เฮลโลเกเรจังนะคือใคร คือเธอ
ตลกเนาะครับภาษาเนี้ยแต่ไม่เป็นไร222มาเล่น เถอะ
222ကစားကြစို့။
222มาเล่นเถอะ
โอเคครับ เราจะเอา อะไรต่อดี ทำตาม
လိုက်ပါ။
ทำตาม
โอเค คุณครู เราจะให้เพื่อนๆตั้งชื่อครูเองนะเราจะเอาชื่อครูอะไรดี ก่อนเอาล่ะลองดูสภาพแวดล้อมจาก ข้างนอกตัวเราบ้างนะครับไอ้คือว่าคุณครูเก้าอี้ดีกว่า เป็นผมนั่งอยู่
ဆရာထိုင်ခုံ။
คุณครูเก้าอี้
โอรินาไซคุงโอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยพบกับช่องเด็กคิดปาร์ตี้วันนี้เราจะมาเรียน ญี่ปุ่นกันนะครับโอเค ใครสำหรับ ชื่นชอบการเรียนญี่ปุ่นก็มาดูคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ เอาคำอย่างที่เพื่อนๆชอบพูดเดี๋ยวเราจะเริ่มจากช่องเรากันก่อนแล้วกันนะครับ เราจะพิมพ์ว่า the ikk kid The ik เด็ก party ละกัน The ik เด็ก party
IKK kid party。
The Cake Party ภาษาไทยไม่พูด
IKK kid party。
ชื่อผมไม่มีความหมายหรอกเพราะมันเป็นชื่อ ที่พ่อแม่ผมตั้งมาให้อะโอ้ยช่างบ้าเหลือเกินเรามาพองพิมพ์ว่าบ้าจังดีกว่า
クレイジー。
เกรจีบ้าจังทำไมไม่พูดอะภาษาอ๋ออันนี้พม่าไงเราต้องเปลี่ยนมาเป็นไทยนะคะผมก็แปลกๆเหมือนกันว่าทำไมไม่พูดจะพิมพ์ว่าค่ะได้เลย
価値がある。
สวัสดีชาวญี่ปุ่นครับเดี๋ยวปุ่นเขียนไงเนี่ย
こんにちは日本人。
โอเคเรือ
くな。
เรือ
รักนะครับ
愛してます。
รักนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะจบคลิปเราต้องพิมพ์ว่าอะไรนะเดี๋ยวเอาก่อนดูนี่
さよなら。
ไซโยนาดาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยวันนี้พบกับช่องเด็กคิดปาที่วันนี้เรามาเรียนออนไลน์วิชาภาษาซีบัวโนนะครับซีบัวโนคืออะไรเป็นประเทศที่ผมก็ยังไม่รู้จักเหมือนกันนะครับคือมันเป็นภาษาที่เขาออกแบบมาเองพิมพ์ว่ายากสิภาษานี้ไม่มีเสียงให้พูดเลยมันเป็นภาษาที่ไม่มีความหมายอ่ะเอาสเปนแล้วกัน
Abuela paterna.
อ้าวอุยลาปเตนะตา
Ojo.
ตา
โอ้โหเอาชื่อนี้ละกันสเปน
España.
เอสปาเนีย
สเปน
เก่งมากครับย่ารักใครมากกว่าหรือน้ำอาจ จะพา ย่า ไป
La abuela ama más a alguien o se la llevará.
ลองฟังดูนะ
La abuela ama más a alguien o se la llevará.
เก่งมากค่ะเพื่อนๆโอเคขอบคุณนะ มาเดี๋ยวเราจะมาลอง นี่กันดูดีกว่า ย่อคำแปลนะย่อคำแปล
Abreviatura.
ส่วนคลิปอื่นๆผมลงมาเป็นภาษาอื่นบ้างดีกว่า โอเค เราจะ พิมพ์ว่า จ้าจ้า จ้า จ้า
Ja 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 ja.
จ้าจาจ่าจ้า
โอเคขอบคุณค่ะที่ดูคลิปนี้ดูแลสุขภาพตัวเองอย่าลืมใส่แมสเวลาไปไหนมาไหนนะคะอย่างที่ผมบอกไปใน คลิป นี้เดี๋ยวผมขอพิมพ์ก่อนคลิป ที่
Clip 1.
นางฟรีบอดูสวัสดีครับ
สองสาม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยพบกับช่องเด็กคิดปาร์ตี้วันนี้พบกับช่องเด็กคิดปาร์ตี้ในวิชาอาหรับ มาพิมพ์ว่า สวัสดี เจ้าค่ะกันดีกว่านะ
أهلا سيدي.
สวัสดี
โอเค คือ
ك
คือ
ك.
โอ้ยเดี๋ยวผมเผลอไปกดเปลี่ยนภาษา โอเค พิมพ์ว่า เดี๋ยว เพอแล้วกัน
เธอ
โอเคครับ รู้แล้วว่าจะทำให้อะไรดีใจดีรักที่สุด ใจดีรักที่สุด
أحلى حضن.
ใจดีรักที่สุด
รู้แล้วคำว่า ทัก คำว่า เจนี่ เป็น คน
كلمة جيني.
คำว่าเจนี่เป็นคน
โอเคครับ พิมพ์ว่าอาหรับบ้างแล้วกัน
عرب.
อาหรับ
แล้วอะไรต่อดี ครับ สา สาแล้วกัน
ساء.
สา
โอเค พิมพ์ว่าอะไรต่อดี รู้แล้ว พิมพ์ว่า โรงเรียน หนึ่ง
المدرسة واحد.
โอเคเก่งมากโอเคเดี๋ยวผม จะรอให้เพื่อนๆออกเสียงกันดูบ้างนะ เริ่ม คำแปลที่หนึ่งนี่เขาเรียกว่า ที่อื่น
مكان أخر.
ออกเสียงว่า
مكان أخر.
ออกเสียงว่า
مكان أخر.
โอเค คาเลย นะครับโอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ มา น้ำ
حصان البحر.
ออกเสียงว่า
حصان البحر.
อีซองเมลพาลีเก่งมากเก่งมากโอเคโอเค
حصان البحر.
มาหน่อยอันนึง พี่ ชาย
الأخ الأكبر.
โอเคเพื่อนๆลองทายอีกครั้งหนึ่ง
الأخ الأكبر.
เก่งมากครับโอเคเลยอ่ะดิเดี๋ยวจริงหรือเปล่าเอาใหม่
الأخ الأكبر.
เรียกคุณเครี ตรงสุดท้ายออกเสียงยากแล้วหน่อยนะครับ ว่าแล้ว ไม่ใช่ตอนนี้นะ
من ثم.
นิ่มส้มนะโอเค พิมพ์ว่า ค่า พ่อ
أجر الأب.
ออกเสียง
أجر الأب.
ออกเสียง
أجر الأب.
เอาใหม่นะ
أجر الأب.
พอดีโอเคเอาใหม่
أجر الأب.
โอชิรุนเอาดี
أجر الأب.
เก่งมากครับมาคำต่อไปเลย รัก นะ
أنا أحبك.
ออกเสียงว่า
أنا أحبك.
อา
أنا أحبك.
นันให้หมุกก่อเก่งมากครับและ ดูแลตัวเองด้วยนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเรามาดูคลิปนี้คลิปที่1คลิปที่2คลิปที่3คลิปที่4คลิปที่5ก็จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจในภาษามากขึ้นนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ